เพราะงั้นถ้าเรามีโอกาสได้ทำสิ่งที่ดีๆให้คนอื่นเขา
สิ่งที่เราเคยขาดเนาะ
สิ่งที่เราเคยขาด
ครับ
ถึงเราจะเป็นจุดหนึ่งเป็นฟันเฟืองหนึ่งเล็กๆในโลกนี้
ครับ
เราก็จะทำ อย่างน้อยอะเนาะ เราก็เห็นเป็นกุศล
ครับ
นะเป็นกรรมที่เป็นกุศล
ได้มีส่วนช่วย
กุศลกรรม ได้มีส่วนช่วยเนาะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราอย่ามัวตั้งคำถามอยู่เลย
ครับ
นะถ้ามัวมาตั้งคำถามตั้งกฎกติกานั้นมันไม่ได้ทำอะไรหรอก มันไม่ทันการเนาะ นะ เหมือนหลวงตาบอกว่าทำไปก่อนแล้วเนาะถ้ามันเป็นความดีแล้วทำไปเถอะ ใครจะว่ายังไงก็มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ปากเขาว่าหรอก
อืม
มันขึ้นอยู่กับผลงานอยู่ที่การกระทำของเรา มันทำดีมันจะชั่วก็ให้มันรู้ไปสิ
อืม
จริงไหม
ครับ
นะพระพุทธเจ้าก็บอกทำดีๆไม่ใช่หรือทำชั่วๆไม่ใช่เหรอจริงไหม
ครับ
นะ